นี่คือยาที่คนไข้กินทั้งหมด ซึ่งพอเราซักประวัติไปปรากฏว่าไม่ใช่เป็นสิวธรรมดา ได้รับยาจากโรงพยาบาล และหนึ่งในนั้นสเตียรอยด์นะคะ ซึ่งเนื่องจากเป็นโรคเลยต้องกิน ก็ถูกต้องเพราะเราต้องรักษาโรคก่อน แต่โรคที่คุณแนนเป็นเนี่ย
เป็นปลายประสาทหูเสื่อมอะ
หมอก็เลยสั่งยาเยอะมากดู เคยได้กินมาก่อน แล้วทุกวันนี้ไม่ได้กินสเตียรอยด์แล้วนะ แต่สิวยังไม่จบ ทายาอาจจะไม่ช่วยอาจจะต้องมารักษาโดยให้แพทย์ช่วยดูแลแหละ ตอนนี้ค่ะมันก็มีแค่ยาบำรุงปลายประสาท ซึ่งมันไม่ได้กระตุ้นสิวนะ โอ้ตอนแรกคิดว่าสเตียรอยด์นี่ต้องทาหมอแนทไม่คิดว่ากินเนี่ยมันจะเห่อได้ เห่อได้นะจ๊ะเพราะอะไรกินนี่ไปทั้งร่างนะ บางคนไม่ได้มาแค่หน้านะ ตัวหน้าอกมาเต็มเลย บางคนบอกไปหาหมอกระดูก หมอแนทก็ซักแทบตายไปซื้อยาสเตียรอยด์อะไรมาทาไหม ไม่มีปรากฏว่าฉีดยาสเตียรอยด์เข้าคอ แต่ว่าวันนี้จะต้องหาเชื้อนะ ว่าเป็นจากเชื้อโรคอะไร สเตียรอยด์คือกดภูมิ แล้วเราต้องมีภูมิเพื่ออะไรป้องกันเชื้อโรคอ่ะแต่ไปกดภูมิ แล้วเป็นไง เชื้อโรคก็อะไรไงลันลาใช่ไหมโอ้เชื้อโรคกระโดดเลยเต็มเลย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแบบติดหลายเชื้อก็ได้นะ เราก็จะใช้โปรแกรม Acne Resolve การรักษาสิวที่ต้นตอเข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพ พลังงานจะลงไปที่ต่อมไขมันทำให้ต่อมไขมันแห้งแล้วก็ฝ่อนะคะ ซึ่งจะเสริมประสิทธิภาพการรักษาสำหรับคนที่อยากไปถึงเส้นชัยเร็วๆนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้หมอแนทกับทีมงานเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ